สวัสดีครับซื้อของมาแต่ ลาซาด้าประเทศจีน ว่าเป็น ฮาร์ดดิสก์พกพา ไปติดตามรับชมกันเด้อพี่น้อง มาแต่ประเทศจีนตั้งหลายวัน เห็นในรีวิวว่าใช้ได้ใช้ได้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงนี่เป็นงี้ครับ4 เทราไบต์ SSD ทำไมมันถูกแค่อย่างว่ามันใช้ได้ไหม นี่สายต่อ นี่ ไม่ต่อคอมพิวเตอร์ มีสาย Type C มาครับ มันเป็น Type C โอ้ใส่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาของต่อมาเนาะ ตัวต่อโทรศัพท์ครับ จะได้อยู่ครับ เราไปดูไม่มีไฟล์ เดี๋ยวจะลองคัดลอกไฟล์เข้าไปดูครับ ย้ายเข้าครับกำลังย้ายเข้าไป ก็ซื้อเนี่ยนี่ตัวเก็บความจำข้อมูล280 บาท ได้4 เทราไบต์
ซื้อมาไร
เพิ่งส่งวันนี้ ตกลงใช้ได้ครับ
โอ้ย
นี่ครับ4 เทราไบต์ SSD นี่แบบนี้กล่องมัน
เห็นแต่มือ
4 เทราไบต์4 เทราไบต์นะครับ ถ่ายไปเถอะทีนี่ เสียอย่างเดียวแบตหมดก่อน
เอาให้นักร้องชายเขาเพิ่มเนาะ
ไม่วันแม่วันเม้นเต็มครับนี่ใช้ได้จริงครับ
นักร้องชายไม่ใช่ใครครับผม คนแถวนี้นะครับ
SSD 4 เทราไบต์เป็นไงเหรอ
หลังจากมีก็ตังจ้างแต่นักร้องสาวครับ
เมมเต็มไม่ยาก เดี๋ยวจัดการ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
เต้เต้ว่าไงครับเต้เต้
นี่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 
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
พร้อมหรือยัง
ฝากกด Subscribe เพื่อเป็น
นัก
พี่น้อง
กำลังใจ
ร้องหนุ่มรูป
ไม่ต้องกลัวเต็ม
ในการทำคลิปด้วยนะครับ
หล่อ